มาดีเซนดีคาเราได้อันนี้มา้างฟาง้านแล้วก็ขนาปัางสองอ่ะพี่เซนดีโชว์สิคะสองชิ้นแล้วก็มีดีคอเรชั่น แล้วก็มีเป็นเดซี่ชูการเดี๋ยวแม่อ่านดูซิ Do น o t keep in the f ะฟิชไม่ช่คะต้องใส่ตู้เย็นนะคะเขาบอกทำอันนี้ได้เลยเรามาลงมือกันเลยจ้าก่อนอื่นนะคะเราจะใช้น้ำตาลนะคะติดกับขนมปังแล้วก็ทำให้เป็นบ้านแล้วก็ติดกับอุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะเป็นตุ๊กตาน้ำตาลนะคะแล้วก็จะมาติด อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะสามารถที่จะกินได้แต่วันนี้เราจะไม่กินนะคะเราจะทําเป็นบ้านตกแต่งให้สวยงามแล้วก็เอาไว้ชื่นชมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ทำใกล้จะเสร็จแล้วนะคะบ้านเดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะคะนี่ตตบ้านบ้านใครคะป้าป้าพาฮะบ้านใครป้าป้าจะสร้างหองพี่เพนซ์สันอีกแล้วบ้านใครอีกทำสำหรับให้พี่ชันดีกับพี่มาดีใช่ไหมคะใช่สวยไม่เอ่ย

Et après, quand on pourra le manger Ça Oui. Mais j'ai envie de le manger, moi T'as fait tout ça pour le manger Bah, ben, commence déjà par manger ton petit bonhomme à 4h. T'as quoi J'ai dit, tu commences déjà par manger ton petit bonhomme lit. à 4h. Ça ton bonhomme que t'as fait. Ah oui. et, et... et ça, on va déjà voir si tu manges. On ouais, ça suffit là, le quoi On va déjà voir si t'aimes le bonhomme et si t'aimes le bonhomme, dû manger okay. là. Allez, à pimenter, là, tout à l'heure. Si, si j'aime bien le bonhomme, ben, hum. si j'aime le bonhomme, j'ai le droit de manger la maison. Ah bah, ben ben bon. euh, voilà. C'est